ดึงยาวๆโอเค ครับ ดึงมาสุดเลย ดึงมาสุดเลยครับโอเค เอาล้อขวาอยู่ในร่องเก่านะครับอันแหละ อันนี้รอบเบาครับที่บ่ได้เร่งเครื่องที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงประหยัดน้ำมัน
อืม
นี่ครับบ่ได้เร่งเครื่อง แต่ว่าแต่เขาอยากเดินไวเขาเร่งเข้ามาทั้งพี่นิดนึงเติมคันเร่งเขานิดนึง ไวไปครับเบาลงอีกก็ได้ ลูกค้าจากมุกดาหารครับผม FC เบิ้งเพิ่นเบิ้งบ่เศร้าหลายแม่บ้านเพิ่นพามาเลยแม่นบ่พ่อ
ครับผม
เบิ่งดูหลาย มันเลี้ยวยากคืออัน มันเลี้ยวง่ายอยู่บ่หรือเลี้ยวยากเวลาเลี้ยว
มันก็
มันบังคับยากอยู่บ่
บ่ก็ไปเรื่อยๆ
ครับ
โอ้ยดัดจริตเนาะหลอดเนาะ ได้อยู่บ่คะนี่ ได้ เอาเลย
<laughs> ถึกใจว่าท่าน <laughs> เบิ่งบ่เศร้าหลาย คุณแม่มันว่าได้ยินแต่เสียงกันเปิดเบิ่งอยู่เบิดมือว่ะ
แม่น
คันเร่ง
เปิดแต่หูไปเบิ่งโทรทัศน์
เออเปิดเบิ่งอยู่เบิดมือว่าท่านคุณแม่ก็เลยพามาให้มันแล้วซะว่าซั่น มันไถยากอยู่ว่ะ
บ่ยาก
เห็นอยู่ในคลิปอยู่แม่นบ่
เออคือมีคลิป
ครับผม นี่นะครับพี่น้องเพิ่นมาจากมุกดาหารครับเบิ่งบ่เศร้าหลายคุณแม่เพิ่นสินายหรือไดบุนี่เพิ่นว่า <laughs> พามาเอาให้มันแล้วซะว่าซั่น
เพราะว่าปั๊มคันใหญ่มันปั๊มบ่ได้มันหนัก
มันหนักครับ
เดี๋ยวแต่ละเทื่อเลยจะอันจะคน
ได้รอบเดียว
โอ้ไอ้รถไถที่
รถไถเดินตามมือกันนะ
เดินตามแต่ว่าคันใหญ่เนาะมันแพ้แฮงมันสู้แฮงมันบ่ได้
สู้แฮงบ่ได้
อันนี้จับเหวี่ยงเอาเบากว่าพวงมาลัย power
แม่น
<laughs> เบาๆครับผมใส่บ่ยากพี่น้องเอ้ยครับผม ขอบคุณพี่น้องจากมุกดาหารครับผม
เอาลิ้นแข็งมันสิไทยเขาติล่ะ
ครับนี่แข็ง